I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นินโซล่าซิ่งครับ ก็วันนี้เรามาเดินชมฟาร์มปูนาครับ พรชัยฟาร์มปูนาครับปทุมธานี
ทำไมมันเป็น
น้ำท่วมครับน้ำท่วม นี่ก็จะเป็นสวนตะไคร้ครับ ท่วมแล้ว หาเล็กแค่นี้เนี่ย ไหนดำน้ำกลับตรงไหน ก็วันนี้เรามาอยู่ฟาร์มปูครับ พรชัยฟาร์มปูนาครับ น้ำท่วมครับ เมื่อคืนนี้ตกทั้งคืน
ปลาเขาออกก็ตัวว่า
ปลายังจะออก มันมีมันมีตะกร้ออยู่ เอ๊ะตะกร้อมาหาไหมออด
ก็ไหลเร็วอยู่เลยเนาะ โอ้ยอยู่บ้านเพิ่นก็ยังต่อใส่เครื่องสูบอ๋อเครื่องรถไถเลยว่ะ
เอาอันนี้ก็มันใหญ่เนาะมันยาว
นี่นะ
เออ
อันนี้เครื่องเลยพญานาคเครื่องเลย
เอออันนี้ก็พญานาคมันต่อไซเบอร์เล่เด้
เพราะว่าต่อสิง่ายกว่าว่ะ ไปสูบปลา
เออยกใส่ก็ติดเครื่องเลยนะไม่ต้องไปตั้งเครื่องตั้งรถ
เออไม่ตั้งตั้งรถไถอีกตั้งหาก ว่าปลาลงแล้วนะ
สวนตะไคร้ครับ เสียงไว้ปะล่ะ สระลูกนี้ก็เลี้ยงปลานะครับ มาครับเราไปที่เงียบๆกันดีกว่า ไปดูปลากันครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ ดูปลาครับรู้ว่าเห็นหรือเปล่า น้ำช่วงนี้ก็จะขุ่นๆหน่อยครับ หน้าฝน นี่ครับ เรียกปลาอะไรนะครับปลาอะไรนะ ปลาครับ
ปลาแรดปล่อยไว้หลายอย่าง
ไม่เห็นปลาเล็ดปลาเล็ดอะ
ตัวใหญ่มันไม่ค่อยนี่มันลอยมันลอย
อืม เพิ่งให้อาหารไปครับ อย่างเงี้ย อย่างในบ่อดินเลยครับ น้ำจากคลองใหญ่ ไหลเข้ามานะครับกำลังสูบน้ำออกครับ กั้นไม่อยู่ นี่ก็จะเป็นบ่อปูครับ ปูเดี๋ยวพามาดูบ่อปู อันนี้เป็นบ่อดินนะครับ บ่อดิน อันนี้ปูไม่พอขายนะครับ เป็นอาชีพที่ว่าถือว่าดีนะครับ อีกอาชีพหนึ่งเลย ก็เป็นบ่อปูนครับตอนนี้ เห็นพี่เขาบอกว่าเพิ่งจับขายไปเมื่อวานนี้ครับบ่อก็เหลือเนี่ย เยอะครับประมาณสี่สิบบ่อได้ครับ ไม่ทันขายครับ ขายไปกี่บ่อหนึ่งสอง สามสี่ ว่าตะปรู ดูครับบ่อ เนี่ยกันปูไต่ครับฟิวเจอร์บอร์ด
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
เลี้ยงเลยนะ
แนะนำ เลี้ยงเลย นี่
มาเดินศึกษาดูงานก่อน
สี่สิบบ่อไอ้สี่สิบ ไม่พอ
ไม่พอขายครับ <coughs> โตไม่ทันขาย
โตไม่ทันขาย มันต้องเยอะๆไง
โอ้นี่ก็เยอะเลยนะแต่ยังไม่ทันขายเนาะ
ไม่พอมันโตไม่ทัน
โตไม่ทัน มันน่าจะมีฝั่งโน้นอีกนะสักร้อยบ่ออย่างเงี้ย
ไม่ถ้านินเป็นบ่อดินเนี่ยได้
บ่อดินนะง่าย
แต่ราคามันคนละนั่นนินต้องมีบ่อนี้ด้วยเอาไว้พัก
อืม
คือนี่ต้องมีมีทั้งบ่อนี้และบ่อ
ถ้าได้ขนาดใกล้เคียงก็เอาขึ้นมา
เออเอามาขึ้นมาพัก ราคามันจะได้แล้วถ้าเป็นบ่อนั้นใส่ราคาจะดีกว่า ท้องใหม่ตั้งเยอะ เนี่ยท้อง
ดูครับนี่เป็นบ่อใหญ่
ตัวนี้ตัวเล็กเหรอพี่ออส
ไหน ท้องไม่มันเหมือนกัน
นี่
เออมันท้องเลยไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยท้อง
เห็นหรือเปล่าครับ นี่ก็เสียใหญ่ครับมาดูงานครับ
ตัวตัวมันก็ท้อง
มาดูฟาร์มครับ แกว่าจะเลี้ยงเหมือนกันนะครับ
นี่
ไอ้บ่อนี้บ่อใหญ่ตัวไอ้ปูตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ย
ตัวใหญ่มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหมือนกัน
โอ้นะ
อันนี้สี่บ่อแต่ว่ามันมีตัวเล็กตัวใหญ่ไง แต่ว่าเราไซส์มันจะนั่นกว่าเขา
นี่ครับอย่างนี้ครับ
นี่
มันเป็นตัวใหญ่นะครับบ่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
สองร้อย แต่ว่าบ่อนี้ใส่ได้หกร้อยสี่ร้อยห้าร้อยตัว
แต่ในนี้มีสองร้อย
อ๋อเราจะรู้ได้ไงว่ามันท้องไม่ท้องวะ
มันตอนเราล้างอ่างอะเนี่ยพี่ล้างอ่างไง
อ๋อ
แล้วเราคาบ
จะเปิดดูเลยเหรอ
แล้วมัน เราคาบโดนกินไปแล้วมันตายแล้ว อืมเราคาบมาโดนพวกกินไงมันกินกันเองอ่ะ มันไม่ได้อยู่รอดสองร้อยมันมันไม่ได้อยู่ครบหมดไงที่ลอกคราบมาเครียดบ้าง โดนกินกันเองลอกคราบเสร็จโดนกิน นี่อย่างเงี้ยสมบูรณ์สุดบ่อดินนะ
มันมุดได้นะมันมุดได้
มันหนีได้ไงมันมุดได้เนี่ยท้องเต็มเลยเนี่ย
มันก็จับยากกันเลย
จับยากจับยากจับทีต้องรื้อหมดอ่ะกระบงกระเบื้องอ่ะ
ยากไหม ดินก็ต้องขุดอีก
ไม่ต้องขุดมันออกกลางคืนมันจะออกมาเดินแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นทุกตัวมันไม่ได้ขึ้นมาจากดินทุกตัวนี่อยู่ในรูเนี่ย
เหรอ อ๋อ
แต่ว่าเขาต้องจับตอนกลางคืนนะ
ใช่ถ้าบ่อดินต้องจับกลางคืน
ลึกเลยนะเนี่ย
ลึกดิดูมันขุดดิ
กลัวอย่างเดียวมันจะทะลุตรงที่เรา
เออปล่อยมันเถอะมันมันขุดมันไม่ออกมานี่หรอก
โอ้ยไม่ออกหรอก
ออกมานี่หรอกอืม
ขึ้นยากเลย
ไม่ขุดขึ้นมานี่หรอก
ตัวนี้ดู ลงกี่กี่คิวพี่
โอ้สิบล้อเนี่ย
เท่าไหร่สิบล้อหนึ่ง
สิบล้อหนึ่งมันห้าพันกว่าบาท มันห้าพันและนู่นอีกอ่ะเนี่ยในนี้อีกอ่ะแล้วเอาสิบล้อคันหนึ่งแล้วเราตั้งแต่สิบล้อสองคันนะที่เนี่ยลงอ่ะ
อ้อมฝั่งนู้นนะ
นี่เหรอสองคันเลย
เอาตะภาพไปไหนนะพี่เอาตะภาพเนี่ย เต่าอะ
เต่ามันไปแล้ว
ปล่อยไปนะ
ปล่อยมันเดินออกไปแล้ว นี่อ่ะบำบัดนี่ก็มาตกนี่อ่ะน้ำก็จะมาลงนี่
หนึ่งครับ
ลูกปูก็จะหลุดมานี่ก่อนเนี่ยหลุดมาบ้างก็ออกไปบ้างเนี่ยก็วนนี่นี่
ตะปูอะ
ขี้ตะกอนเออมันก็อยู่บ้าง
เอาเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ไหน
ท่อเดนมานะ
เออเดนน้ำไอ้นี้ไง
อ๋อ
บ่อไหนที่ว่านำไปใช้ใหม่
เดนลงมานี่ ก็เนี่ยก็ลงมันลงนี่ไงก็เศรษฐกิจขี้ปูตกนู่นก่อนไงแล้วก็จะมานี่ในนั้นขี้ปูเต็มเลยนะ
ตัวนี้ลงบ่อนู่นเหรอ
อ่า
บ่อปลานะ
อ่าก็จะ
นึกว่าแต่นำมารียูสตรงนี้
เออไม่ไม่ไม่กลับแล้ววนลงทิ้งนู่นเลยแต่เราบำบัดน้ำให้มันมันมัน ไม่ต้องเสียน้ำเสียเยอะจัดไงให้มันลงไปนู่นมันหลุดไปอยู่แล้วแต่ว่าข้างล่างเราก็มีปลาแล้วไงปลาก็กำจัดอีกทีนึงเพราะน้ำเราวนเรามีที่น้ำในนั้นอยู่แล้วไง
แล้วน้ำบ่อปูพี่เอามาจากไหน
ก็น้ำไม่นี้ไง
อ๋อ ดันจากนี้มา
เออก็ปั๊มนี่ไงปั๊มตรงนั้นก็ดูดดูดขึ้นมาแล้วก็วนขึ้นมาเนี่ยก็วิ่งเท่านี้นี่แล้วก็บอลวาล์ว บอลวาล์วหมดเลยแล้วก็คุมหมดเลยเนี่ยแล้วเปิด
นี่ต้นอะไรต้นไทรเนี่ย
อ่า
ปลูกถี่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันให้มันทำรั้วให้มันแน่นไง
อ๋อ
เออเดี๋ยวมันจะติดกัน มันจะแน่น
โอ้เรียกว่าถี่นะเนี่ย
เป็นม่านเลยเป็นแบบเป็นชั้นเลยติดเลย
ตัวนี้พี่ปลูกกี่ต้น
โอ้
ไอสองร้อยสองร้อยสองร้อยยี่สิบมั้ง
ถึงว่าต้นเท่าไหร่เนี่ย
ต้นละต้นละสี่สิบ
โอ้
อืม ตอนแรกเลยเหรอพี่
ปลูกห่างๆกว่านี้ก็ได้ผมว่านะตรงนี้มันมันใบกิ่งมันแตกใบ
ซื้อมาตั้งแต่แรกเลย
อะไรนะ
เร็วจะตาย
ซื้อมาตั้งแต่บ่อปูเสร็จใหม่ๆเลย
เออ แต่ว่าแต่ว่ามันนี่มันเริ่มสูงแล้วนะที่แรกมันต่ำกว่านี้
ถี่ไปหรือเปล่าพี่ออส
มันแน่นไงเดี๋ยวมันก็แน่นไง เขาเขาต้องปลูกให้ต้นมันชมกันชนกันไอ้คนปลูกเขาว่าอย่างนั้น
ถ้าได้ตัวนี้มาได้ตัวนี้มาต้องรื้อตัวนี้อีกใช่ไหม
ไม่รื้อไม่รื้อรื้อทำไมแล้วโอ้โห ไม่รื้อไม่รื้อก็ทำเป็นคันใส่แล้วแต่ถ้าได้นะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวไปทำที่สวน
นี่กระปูเขาก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ จะซ่อนอยู่ตามกระเบื้องครับ
นี่อ่ะมีเมียตอนกระท่อมแล้วเนี่ย
ใครตอนนะ
ฮะ
ใครตอน
นี่จ้างเขามาตอน
ขยายพันธุ์อะนะ
เออขายขายกิ่ง
ขนาดตอนนี้ต้นมันสูงก็มันก็มันสูงเลยเนี่ย
ต้นเดียวเหรอ ทำไมตอนน้อยจัง
ตอนละสามสิบกิ่งไง
สามสิบกิ่ง
อืม
เอาตอนต้นเดียวเหรอ
กิ่ง เออถ้ากิ่งตอนนะกิ่งกิ่งละสามร้อยถ้ากิ่งชำอะกิ่งละห้าร้อยชำแบบชำลงดินเงี้ย
อ๋อ
กิ่งละห้าร้อย
อะไรว่าเขาต่อเอาอะเขาเรียกว่า
ไอ้ทับยอดอ่ะ
เออทับยอดอะ
มันมันกาย
เหรอ
มันกินไม่อร่อย
อ๋อ
ลูกต้นไม่ได้
ไม่มีลูกเหรอเนี่ย เพาะ
ดอกดอกมัน
แบบแบบเพาะเมล็ดไม่ได้เหรอ
มันมันไม่ขึ้นดอกมันเขาต้อง
เหรอ
จ้างเขาตอนน่ะเหรอสามร้อย
ตัดทิ้ง ไม่ใช่กิ่งละเขาคิดกิ่งละสามสิบ
กิ่งละ
ถ้าเราขายอ่ะเขาขายกันนะขายกิ่งละสามร้อย กิ่งอันนี้คือกิ่งเนี้ยนะสามร้อยถ้าเกิดว่ากิ่งลงถุงเลยอ่ะห้าร้อย
เอาตอนต้นเดียวต้นนี้ไม่ได้ตอนนะ
อ่าตอนต้นเดียวโอ้ตอนได้ตั้งเท่าไหร่เลยเนี่ย
มันสมบูรณ์นะ ดูดูกิ่งไปดิ
ตอนได้ตั้งเยอะ
ต้องตัดไหมคะหรือว่าไม่ตัด
ไม่ตัดแล้ว
ไม่ตัดแล้วมันถูกกฎหมายแล้ว
ไม่ตัดแล้ว
โอ้แต่ว่ามันจะเก็บยาก
<laughs> อยู่บ้านนี่ปลูกกันกระจุยกระจายนะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาใครมีที่เขาก็ปลูกกระท่อมขาย
เออเขาก็ปลูกกระท่อมขายใช่
โลละร้อยโอ้โหตู้ ขายไปไปนะไม่ใช่ลูก
เออ
โลละร้อยอ่ะ
เวอร์ สามสี่ใบกี่ร้อยร้อยหนึ่งมั้งสามสิบห้าใบสี่สิบใบเออ
บางคนเขาขายนับใบขายนะใบละสองบาทสามบาทอะไรเงี้ย
ได้ตัวบอกกินน้ำนี่อย่างเดียวเลยตอนนี้
กินน้ำเอา
เออเขาเขาสั่งเนี่ยเขาเพิ่งเอาไป
ยัน
แก้โรคแกบอกว่าแก้โรคแก้โรคเบาหวานแต่ตัวอ้วนมากมาก
เออมันมันแก้
อ้วนก็เอา
แก้ความความดันอะไรเงี้ยได้ดูดิแป๊บเดียวยุบแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
น้ำแค่นี้ยุบ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ท่อมันมา
สวัสดีคร
เอาเดี๋ยวออกก่อนัก็ยิงนี่
บ
I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby.